นิทานพื้นบ้านเรื่อง คนแจวเรือกับนักศึกษา นิทานเรื่องคนแจวเรือกับนักศึกษา เป็นนิทานพื้นบ้านภาคเหนือ ที่มีเนื้อหาสนุกเพลิดเพลิน พร้อมทั้งให้แง่คิดปรัชญาคติสอนใจในการใช้ชีวิตอีกด้วย เรื่องมีอยู่ว่ามีนักศึกษาผู้คงแก่การเรียนคนหนึ่ง ได้ทำการว่าจ้างเรือแจวให้พาข้ามฟาก ในขณะที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยความมืดครึ้ม และลมเริ่มพัดแรงจนเกิดน้ำเป็นระลอกคลื่นเล็กๆ เรือแจวได้แล่นไปอย่างช้าๆ จนเมื่อได้เข้าสู่กระแสน้ำอันเชี่ยวกราด คนแจวเรือจึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ส่วนฝ่ายนักศึกษานั้นกำลังก้มหน้าอ่านหนังสือเล่มใหญ่อยู่ จนในที่สุดนักศึกษาก็ได้เงยหน้าขึ้นมาจากตำรา แล้วมองไปยังคนแจวเรือและพูดคุย ลุงลุงเคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้างไหม นักศึกษาเอ่ยถามขึ้น ไม่เคยเลยครับ คนแจวเรือจ้างตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา นักศึกษาจึงพูดขึ้นว่า ถ้างั้นลุงก็พลาดโอกาสเสียแล้วแหละ ในหนังสือประวัติศาสตร์นะลุง เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าอ่าน มีเรื่องของกษัตริย์และพระราชินีในสมัยอดีต รวมถึงเรื่องสงครามการต่อสู้ ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าคนสมัยโบราณใช้ชีวิตกันแบบไหน แต่งกายกันอย่างไร ประวัติศาสตร์จะบอกให้เรารู้ถึงความเจริญและความเสื่อมลงของชนชาติต่างๆ ทำไมลุงไม่หาอ่านบ้างเล่า ผมไม่เคยเรียนหนังสือครับ คนแจวเรือตอบ ในเวลานั้นคนแจวเรือก็ยังคงแจวเรือต่อไป ส่วนนักศึกษาก็ก้มหน้าอ่านตำราต่อไป คงมีแต่เสียงใบแจวกระทบพื้นน้ำเท่านั้น เมื่อผ่านไปสักครู่ นักศึกษาก็เอ่ยถามคนแจวเรือขึ้นอีกว่า แล้วภูมิศาสตร์เล่าลุงเคยอ่านบ้างไหม นักศึกษาเอ่ยถาม ไม่เคยเลยครับ คนแจวเรือตอบ นักศึกษาจึงกล่าวว่า ภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่สอนให้เรารู้จักกับโลกประเทศต่างๆ และยังรวมแม้กระทั่งภูเขาแม่น้ำลมพายุฝนนะลุง วิชาภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่น่าสนใจมาก ลุงไม่รู้จักวิชานี้เลยหรือ ไม่เลยครับ คนแจวเรือตอบ นักศึกษาส่ายหน้า ถ้าไม่รู้จักวิชานี้ชีวิตลุงก็เหมือนไม่มีค่าอะไรเลยนะ แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะลุง เคยอ่านบ้างหรือเปล่า ไม่เคยอีกเลยครับ คนแจวเรือตอบ ลุงนี่เป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย วิชาวิทยาศาสตร์ที่ช่วยอธิบายถึงเหตุและผลต่างๆ ลุงรู้ไหมว่าความก้าวหน้าของคนเราในทุกวันนี้ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์โดยตรงเลยนะลุง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคนที่สำคัญอย่างมากในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะลุง แต่นี่อะไรลุงกลับไม่รู้เรื่องพวกนี้เอาเสียเลย <sighs> ชีวิตลุงนี่ช่างมีค่าน้อยเสียเหลือเกิน นักศึกษานั่งปิดตำราของเขาและนั่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไรขึ้นมาอีกเลย ในช่วงเวลานั้นก้อนเมฆสีดำได้แผ่ขยายปกคลุมเต็มไปทั่วท้องฟ้า ลมเริ่มพัดแรงขึ้นมีฟ้าแลบแป๊บๆเป็นเหตุบอกว่าพายุกำลังมาและเรือก็ยังเหลือระยะทางอีกครึ่งซึ่งไกลมากกว่าจะถึงฝั่งคนแจวเรือแหงนมองขึ้นท้องฟ้าด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น ดูเมฆนั่นสิครับคุณ พายุคงจะมาถึงเราในไม่ช้า คุณว่ายน้ำเป็นไหมครับ นักศึกษาจึงพูดขึ้นอย่างตกใจกลัว ว่ายน้ำ ผมว่ายน้ำไม่เป็นหรอกลุง บัดนี้คนแจวเรือเป็นฝ่ายเลิกคิ้วมองนักศึกษาอย่างประหลาดใจบ้างแล้ว และพูดว่า อะไรกันครับ นี่คุณว่ายน้ำยังไม่เป็นอีกหรอกหรือ คุณมีความรอบรู้มากมายขนาดนี้ ทั้งประวัติศาสตร์เอ่ย ภูมิศาสตร์เอ่ย และวิทยาศาสตร์เอ่ย คุณก็รู้ แต่ทำไมคุณถึงไม่ไปเรียนว่ายน้ำด้วยเล่า อีกสักประเดี๋ยวเถอะ คุณก็จะได้รู้ว่าชีวิตของคุณไม่มีค่าอะไรเลย ลมพายุพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เรือแจวลำน้อยถูกคลื่นและลมซัดโหมพัดกระหน่ำใส่เข้ามา ในไม่ช้าไม่นาน เรือแจวก็ถูกคลื่นพายุซัดจนเรือพลิกคว่ำ คนแจวเรือสามารถว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย แต่ทว่านักศึกษาผู้น่าสงสารได้จมหายไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากนั่นเอง แง่คิดดีๆจากนิทานเรื่องนี้ อย่าได้ไปเที่ยวมองคนอื่นว่าเป็นคนอย่างนั้นคนอย่างนี้ และคิดดูถูกดูแคลนว่าเขาต่ำต้อยกว่าเรา แต่เราควรหันมามองตัวเองว่าจิตใจเรานั้นต่ำต้อยกว่าผู้อื่นบ้างหรือเปล่า และพัฒนาฝึกจิตใจเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด ชัยชนะใดๆในโลกนี้ไม่ยิ่งใหญ่เท่าชนะใจตัวเอง